5 อันดับเสื้อบอลพรีเมียร์ลีกยอดขายกระฉูดฤดูกาลที่ผ่านมา
มีทีมอะไรบ้างไปดูกัน
วันนี้ฮะทุกคนเราจะไปพูดคุยเรื่องเสื้อฟุตบอลกันฮะโหอย่างแน่นอนฮะจบฤดูกาลลิเวอร์พูลได้แชมป์ไป อันนี้มันทำให้แบบเราต้องน่าสงสัยอ่ะเฮ้ยว่า 2019-2020 จบไปแล้วอ่ะเสื้อทีมไหนอ่ะขายดีที่สุด
ซึ่งเว็บไซต์ Give Me Sport เนี่ยได้แรงอันดับมาให้พวกเราแล้วว่ามี
ใช่ฮะ
5 ทีมด้วยกันที่ขายดี
ใช่ครับ 5 อันดับเสื้อฟุตบอลฤดูกาล 2009-2020
ทีมที่ 1 ของเรากันเป็นใครไปไม่ได้ <laughs> คือถามใครใครก็ตอบได้แน่นอนเพราะว่าทีมนี้เพิ่งคว้าแชมป์ไปเอง
Champions again! Liverpool.
ยิ่งใหญ่มาก
และยิ่งจากแบบได้แชมป์เนี่ยเสื้อบอลก็ต้องทะลุทลายแน่นอนอ่ะ
โอ้โห ผมพูดได้เลยฮะ ถ้าเกิดคุณออกไปแบบหน้าปากซอยนะ หรือออกไปห้างใกล้ๆอ่ะ ยังไงคุณจะต้องเจอแบบคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลอ่ะ แล้วใส่แบบไม่เคอะเขินอ่ะ
เออ
คือใส่แบบเดินตัวใหญ่ มาดิ มาดิครับ ผมแบบผมแชมป์ปีนี้ครับ แล้วเราก็เถียงเขาไม่ได้อ่ะ ฟอร์มดีมากอ่ะ
ถ้าพวกเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลกันคิดว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราควรที่จะต้องมีเสื้อไว้ด้วยปะ
พูดจากใจเลยแบบทีมที่เรารักอ่ะมันได้แชมป์อ่ะ
เออมันควรที่จะแบบมีเสื้อที่แบบ
เออ
เป็นฤดูกาลที่ได้แชมป์อะเนาะ
คือการซื้อเสื้อบอลอ่ะบางทีมันซื้อแล้วฤดูกาลต่อไปมันก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำอะแต่บางทีเราหยิบเสื้อตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่า มันมี
เป็นฤดูกาลที่ได้แชมป์
เฮ้ยมัน มีคุณค่าแล้วแบบทีมเราเหนื่อยกับมันมาดูหล่อก็พูดจริงอย่าง
เหมือนเหนื่อยเองเหมือนเตะเอง
แล้วเราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบแฟนลิเวอร์พูลถึงแบบแห่กันซื้อเสื้อขนาดนั้นอ่ะเพราะมันแบบมันเป็นมูลค่าทางจิตใจสูงมากอ่ะ
เออ อืม อืม
แล้วก็เขาก็มีเสื้อแบบแชมเปี้ยนอ่ะ19-20 ปักอยู่ข้างหลังเป็นอาร์มอะไรเงี้ยหมดเร็วมากแล้วก็มีคนแบบโหอยากได้เยอะมาก
เสื้อสวย
แต่ตอนนี้ทุกคนครับก็ในเดือนกันยาใช่ป่ะกำลังจะเปิดฤดูกาลใหม่แน่นอนฮะเราเห็นเสื้อบอลแต่ละทีมออกมาแล้ว
ใช่
และแน่นอนฮะแชมป์เก่าอย่างเราไม่น้อยหน้าใครลิเวอร์พูลโหเปิดตัวเสื้อใหม่ได้แบบเท่มากอ่ะ
ได้ข่าวว่ามีเพิ่งเปลี่ยนสปอนเซอร์ใหม่ๆเลยกันจากตอนแรกที่เป็น New Balance
อ๋อ
เดี๋ยวฤดูกาลใหม่ตรงเนี้ยเขาก็เปลี่ยนเสื้อเป็น Nike แล้ว
คือเสื้อ 2020-21 ของลิเวอร์พูลส่วนตัวกันชอบมากเพราะว่าตัวกันเองอ่ะกันจะชอบเสื้อฟุตบอลที่จะมีความเรียบง่าย
เออเราก็ชอบแบบเยอะอะเออ
ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดอ่ะ ชอบคือกูเป็นแชมป์มากูเสื้อสวยไม่รู้แหละเราไม่เน้นลายเสื้ออยู่แล้วเราเน้นฝีมือฮะ
เออ คือมันต้องซื้อแต่เสื้อสวยขนาดนี้แล้วเนี่ยฟอร์มจะสวยเหมือนเสื้อหรือเปล่าฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันฤดูกาลหน้า
ครับก็เชิญชวนแฟนลิเวอร์พูลทุกคนนะฮะยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะฮะในคอมเมนต์ว่าทิศทางของทีมจะไปทางไหนจะได้แชมป์ในฤดูกาลหน้าไหม Top 5 เสื้อบอลขายดี เสื้อบอลขายดีอันดับ2นะฮะก็ได้แก่ อาร์เซนอล เด็กปืนเว้ยผมแบบภูมิใจมากที่
อ่ะเดี๋ยวจะรอฟังว่าแบบมีอะไรจะมาขิงบ้างอะ
ขออนุญาตรวมแฟนปืนแล้วกันเข้ามาอยู่ตรงนี้เราจะไปพูดคุยถึงเสื้อทีมที่เรารักกัน <laughs> อาร์เซนอลนะฮะสำหรับปีฤดูกาล 2009-2020 เนี่ยคือเขาย้ายค่ายจากพูม่ามาอยู่กับ Adidas ซึ่งส่วนตัวผม happy มากผมแบบ happy จริงๆ เพราะว่าผมไม่ชอบพูม่าเลย
ทำไมอ่ะ
เสื้อของพูม่าทุกตัวแม่งฟิตแม่งฟิตอย่างเงี้ยมันฟิตแบบฟิตเปี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็รัดเป็นแหนมอ่ะ
ไม่คือนักเตะต่างประเทศเขาแบบมีกล้ามกันเปล่า
ชีลูดรัดเป็นแหนมอ่ะ อ้าวผมคุณแบบย้อนไปแบบนักฟุตบอลวินเทจอ่ะใส่เสื้อตัวแบบ ใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยโหมันเท่อะ
พอมาเป็น Adidas คือเขาทำหลวมขึ้นเหรอหรือไง
มันก็อาจจะแบบฟิตบ้างอ่ะแต่ผมว่ามันไม่ฟิตเท่าพูม่า
ถ้าเป็นพวกแบบนักเตะมันก็ต้องฟิตอยู่แล้วป่ะหรือว่าคุณมีอคติกับพูม่าแหละเอาจริง
มันไม่ขนาดนั้น ผมแค่ไม่ชอบดีไซน์แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเขาก็คิดเห็นแบบเดียวกันเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มาบอกแล้วพวกเราเลยว่าพวกเขาอ่ะชอบแบบรัดหรือไม่รัดเราจะได้แบบไม่ต้องมาเถียงกันเพราะเราดูเถียงกันไม่จบแน่นอน
ได้
โอเคส่วนดีไซน์แล้วกันนะคือดีไซน์มันก็ไม่ได้ฉีกกันมาก
อืม
แต่ก็ยังผมก็ยังชอบอยู่นะสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีความเรียบง่ายแล้วก็ดูคลาสสิกเวลามันอยู่บนปกของ
ใช่
Adidas คลาสสิกสุดๆฮะแล้วอย่างแน่นอนฮะคืออาร์เซนอลเสื้อฤดูกาลใหม่ก็เปิดตัวออกมาอย่างเรียบร้อยแล้ว
Swag, swag.
เป็นความแบบสีเดิมเลยแดงขาวอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเพิ่มลายตรงกลางเข้าไปเป็นลายเลขาคณิตสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยเข้าไปเป็นกิมมิคในตัวเสื้อส่วนตัวชอบนะเสื้อใหม่ของอาร์เซนอลได้เห็นครั้งแรกตอนนัดชิง
อืม
FA ครับรู้สึกเท่ดีแล้วพออาร์เซนอลได้แชมป์ FA ครับไปก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบแฟนคลับถึงไปแห่กันซื้อเสื้อเพราะมันเหมือนลิเวอร์พูลไงที่พูดถึงไปว่าเวลาทีมเราได้แชมป์อ่ะมันจะมีความแบบ
ต้องไปซื้อต้องมี <chuckles> ของมันต้องมี
ขอหน่อยเหอะ
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ขอเก็บในตู้เนี่ยคือผมตัวผ่มเองก็อยากได้เหมือนกันนะแต่รอแบบรอตังค์ออกอะว่าจะไปกดบ้าง
ใช แฟนบอลห้ามพลาด
แต่แบบฮะทุกคน แบบขัดใจมากอะแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนอะมันต้องขัดใจเรื่องนี้เหมือนกันอะ
เรื่องไหน
ก็คือเรื่องการใช้เงินเว้ย คืออาร์เซนอลแม่งเป็นทีมที่รวยมากๆแต่
อ๋อ
เจ้าของทีมโคเอนเก้ตระกูลเนี่ยแม่งแบบ มันขี้งกอะแฟนคลับทุกๆคนรวมเงินกันจ้างนักบินแล้วก็ให้นักบินอะเหมือนแบบเป็นป้ายอะว่าโคเอนเก้เอาบนสนามเอมิเรตแล้วก็ขับวนเราเดี๋ยวลองให้พี่เขาขึ้นรูปโคตรฮาคือเนี่ยครับผมแบบ
จริงเหรอ แสดงว่าแฟนบอลเขาแบบไอ้นี่เหมือนกันเนาะเออ
ขอแค่เรื่องเดียว แค้นมากขอแค่เรื่องเดียวว่า แบบถ้าคุณไม่รักในกีฬาเนี่ยคุณก็ขายทีมทิ้งไปเถอะเพราะว่า
เออให้คนที่เขารักอะมาทุ่มมาแบบสร้างให้มันทีมดีขึ้นดีกว่า
เออ เออ เด็กปืนเว้ย
ส่วนทีมที่อันดับที่3กัน
ทีมอะไรฮะ
<laughs>
เอาขำเฉย
ไม่หัวเราะอย่างนี้ก็คือต้องเป็นทีมแมนยูอยู่แล้วซึ่งยอดขายของเขาเนี่ยในฤดูกาล
<laughs> อ่า อ๋อ
2018 เนี่ยขายดีกว่านะเป็นอันดับ1เลยนะใช่แต่พอมาเป็นฤดูกาลเนี้ย
อ๋อคือ แรงตกอย่างนี้เหรอ
<laughs> แต่อาจจะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นช่วงต้นฤดูกาลก็ได้ก็ฟอร์มแบบไม่ดีเลยนะ แต่พอแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทีมนักเตะเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มก็กลับมาแล้วแบบอาจจะทำให้แฟนบอลหรืออะไรแบบว่ามา
อ่า
support ในเรื่องการซื้อเสื้อของเขา
แบบเสื้อบอลของแมนยูฤดูกาลที่ผ่านมามันก็เรียบๆสวยงามดีอะแต่ว่าผมติดอยู่แค่อย่างเดียวอะเสื้อโฮมเขาอะสีแดงใช่ไหมมันที่มันจะเป็นตาแบบตาแมนยูแล้วมีสีดำกรอบเป็นคล้ายๆโล่อะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยอะ
อืม อืม อ๋อเออ อย่างส่วนตัวเนี่ยคือไม่ชอบตรงแบบตราเชฟโรเลตของเสื้อคือมันใหญ่คือเราไม่ชอบอะไรที่มันมีความแบบเยอะอะ
อ๋อ อ่า อืม
เออมันใหญ่แล้วเป็นสีทองแบบว่าคือมันเด่นกว่าตราแมนยูอีกอะเออแต่ว่าสำหรับบางคนนะอาจจะชอบไงไม่ชอบเยอะ
<laughs> อ่า
<laughs> ตอนนี้การเสื้อฤดูกาลใหม่มาแล้วในทีมแมนยูใช
เอ้ยเป็นไงสวย่ไหมเล่าให้ฟังหน่อย
เห็นไหม คือเรารู้สึกนะว่าดีกว่าฤดูกาลที่แล้วเพราะเขาแบบปรับสีให้มันเป็นสีแบบที่อ่อนลงแล้วแบบมีการเพิ่ม texture ของลายเสื้อขึ้นมาให้มันดูแบบมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแถบ3ขีดดีไซน์ดีใครที่แบบเป็นแฟนแมนยูก็แชร์เสื้อว่าแบบในตู้เนี่ยมีเสื้อแมนยูอะไรเจ๋งๆที่แบบสวยๆให้พวกเราแบบได้เห็นบ้าง
อื ม ใช่ ใช่ครับ สี่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเรียกว่ามหาความรวยแล้วกันของพรีเมียร์ลีก
ฉันชอบนะทีมเนี้ย
ทำไมคุณถึงชอบ
ไม่ฟอร์มเขาดีไง
เขายิงกระจายอยู่แล้วทีมเนี้ย
เออทีมเนี้ย
เสื้อของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล 2019-2020 เนี่ยเฮ้ยผมชอบมันมีความเรียบง่ายแต่ก็ไม่ชอบมากนักเพราะว่าเป็นพูม่ามันก็ยังฟิตเหมือนเดิม
อ๋อ ก็คือคุณไม่ชอบฟิตๆแหละ แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าทำดีเหมือนกันนะดีไซน์อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันขัดตาพูม่าเป็นพูม่าแล้วขัดตา
ไม่คุณดูเฉพาะดีไซน์สิ
ครับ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 
<laughs> ดีไซน์ดี แล้วของแบบฤดูกาลหน้านี่คือแบบดีไซน์เป็นไง
ฤดูกาลหน้าเหรอฤดูกาลหน้าดีไซน์ดีมาก
จริงเหรอ
โคตรดี
Our city is a melting pot. This mosaic shirt is a tribute to our city.
อันนี้มันเป็นสีผมหยิบ
สีดำเหรอ
สีดำแบบดำกลมๆอย่างเงี้ยหยิบมาให้ก่อนเนี้ยมันน่าจะเป็นเสื้อแบบเสื้อเวฟ
อันนี้คือเห็นแล้วรู้สึกให้ความแบบดุดัน
เขาเหมือนแบบเอาลายกระเบื้องโมเสกมาบวกเข้ากับแฟชั่นเสื้อบอล
อืม
ซึ่งเขาก็จะให้ความสำคัญเหมือนแบบว่าในสมัยเนี้ยศิลปะก็สามารถอยู่ในกีฬาได้ใช่ไหมดนตรีวัฒนธรรมต่างๆก็เข้ามารวมกับกีฬาได้
อืม อืม
เนี่ยแหละแล้วมันก็เลยกลายเป็นเสื้อบอลที่แบบสวยมากๆแล้วพูม่าออกแบบได้ดีมากๆนี่ดีอ่ะเพื่อนๆอยากจะโชว์เสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบวินเทจวินเทจเป็นแมนซิตี้เสื้อฤดูกาล1992
อืม
1993 เสื้อคอปกที่ผมชอบแล้วคอปกอันเนี้ยมันเป็นคอปกที่แบบ เป็นแถบทั้งอันเนี่ยเบสดูดิว่าลายทางตั้งแต่แบบอยู่กับแอมโบใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบฟอนต์บาร์เทอร์สีแบบตัดกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ
เหมือนลายทางเนาะเออ
เป็นตาแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบรุ่นเก่าอย่างเงี้ยก็เท่อีก
แต่นี้สวยเพราะว่ามีให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับใส่ที่ไม่จำเป็นต้องไปเตะบอลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใส่ไปห้างใส่กับกางเกงอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
สวย อ่าใช่ ใช่ ใช่ฮะแล้วในยุค 90 น่ะมันเป็นยุคที่แบบดนตรีอังกฤษกำลังแบบเฟื่องฟูมากๆใช่ป่ะเพราะแบบยุค่แบบโอเอซิสอย่างเงี้ยเราก็รู้นะว่าเฮ้ยวงดนตรีที่เกิดในเมืองแมนเชสเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างมากอะไรเงี้ยนักร้องนำก็แบบหยิบเสื้อเนี้ยขึ้นไปใส่บนคอนเสิร์ตบ้างถ่ายรูปบ้างเท่
ใช อืม อืม ก็ถือว่าสวยนะ
คลาสสิกแล้วกันเขาเรียกว่าคลาสสิกมากๆ
ใช่ วินเทจอะไรอย่างเงี้ยเพราะกันก็ชอบแนววินเทจอยู่แล้วแต่ถ้ามีขายอยู่ตอนนี้ซื้อไหม
ใช่ ซื้อชอบชอบชอบ
จริงเหรอ 5,000
โอ้โห5,000ก็แพงไปแล้วพอไปหาแบบ deadstock หรือแบบตามจตุจักรก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย
ห้าเชลซี
ไม่คิดว่าจะมาอยู่ที่5เหมือนกันนะ
เออไม่คิดเหมือนกัน <laughs>
ใช่ป่ะเพราะว่าเชลซีก็เป็นทีมหนึ่งที่มีฐานแฟนบอลเยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็หล่นมาอยู่อันดับที่5ของเราก็
อืม
ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์ของตอนปี 2019-2020 อ่ะหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบก็ได้เพราะว่าลายแม่งเยอะไปหน่อย
ลายเยอะเป็น <laughs> คือบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบลายกันไงเออยิ่งแบบพวกเราสมัยใหม่อาจจะชอบลายแบบคลาสสิกเรียบๆอะไรเงี้ยอันนี้เยอะ
อืม ใช่ อืม ส่วนเชลซีปีที่ผ่านมาก็พูดไปก็เดี๋ยวมันอาจจะอย่าว่าผมแล้วกันนะก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือไง
อ
ใช่ว่าอย่างอาร์เซนือลเนี่ยก็แบบชนะไปได้ใช่ป่ะใน
ม
FA ครับ
ไม่ต้องย้ำก็ได้
เอาผมเล่า
ไม่แต่คุณย้ำอาร์เซนอลก่อนเลยไงแทนที่คุณจะบอกว่าแบบลิเวอร์พูลได้แชมป์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ30
จะได้เห็นภาพ
ปีคุณก็ไม่พูดไงเออคุณก็ไม่พูดแล้วก็มาพูดแบบอาร์เซนอลตรงๆเลย
เอา นั่นแหละก็คือเขาจะได้เห็นภาพไงว่าเชลซีกับอาร์เซนอลมันชิงกันไงเขาจะได้อ๋อก็นั่นแหละก็คือเชลซีอาจจะแบบไม่ได้แชมป์ติดไม้ติดมือมากนักก็เลย
เออ อ๋อ
อาจจะแบบเสื้อบอลอาจจะขายไม่ได้ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา
อืมอืม อืมอืม
2009-2020 ของเชลซีเนี่ยผมรู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมากก็คือเหล่าดาวรุ่ง
อืม
ของเชลซีนี่คือแบบหล่อมากแล้วก็แบบเล่นโคตรดีอย่างเมสันเมาส์อ่ะนี่หล่อเปล่า
คนไหน เออหล่อหล่อ
หล่อป่ะ
หล่อหล่อหล่อจริงหล่อจริง
อายุโคตรโคตรน้อยและยิงโคตรดี
To get it in, Abraham knocked it down, Mason Mount, what a goal! What a goal! Beautifully worked, fantastically.
ส่วนฤดูกาลใหม่เบสก็เปิดตัวแล้วพูดถึงเรื่องดีไซน์อ่ะมันแบบพลิกจาก ปีที่แล้วเลยเพราะปีนี้มันเรียบมากเนี่ยเบสดูดิ
เออปีนี้ก็คือตัดลวดลายที่แบบกันบอกว่ามันแบบเยอะออกใช่ไหม
ใช่ คือมันจะมีลวดลายแบบมีอยู่ในเสื้อแหละแต่ว่ามันน้อยมันจะแบบบางๆมันจะไม่ชัดใช่เชลซีเนี่ยเปลี่ยนจากโยโกฮาม่าเป็นเลข3
เออไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งบางคนอาจจะงงว่า เลข3มันคืออะไรอะไรเงี้ย
เป็นสัญญาณค่ายโทรศัพท์เนี่ยแหละของอังกฤษอันนี้ก็จะเป็นเลข3ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
อ๋อโอ้พูดได้ไหมเนี่ยฤดูกาลหน้าขออันดับ3นะอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้
อืม เดี๋ยว โดน
เดี๋ยวโดน
โดน
เป็นฤดูกาลหน้าขอ3ถ้วยนะ
อ่า
โอ้เมื่อกี้เกือบคอขาดแล้ว
โอเค
ก็จบลงไปแล้วนะฮะกับ 5 อันดับเสื้อฟุตบอลของลีกอังกฤษเนอะที่ขายดีที่สุดนะฮะก็ไล่มาเลยตั้งแต่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล
อืม แมนย
แมนยู
แมนซิตี้เชลซี
ซิตี้แล้วก็เชลซีฮะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นแฟนบอลทีมไหนอ่ะ ในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเตะเนี่ยอยากจะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อเสื้อแบบทีมตัวเองเนี่ยก็ไปลองดูครับตามแบบซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าไนกี้อาดิดาสชั้นนำทั่วประเทศจะเจอแน่นอนอีกอย่างหนึ่งฮะก็รอดูฟอร์มกันไป
ใช่ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่แบบให้เราเห็นให้เราติดตามมากขึ้นเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนเนี่ยก็ต้องอยากติดตามแล้วเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาคือพักไปนานมาก
เพราะว่า ใช่ ใช่ป่ะ มัน
จนตอนนี้กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่เราก็ติดตามเหมือนกัน
มีความอยากดูอ่ะมันมีความอยากดูแล้วว่าแบบทีมที่แบบเราชอบมันจะเป็นยังไงอ่ะเพราะแต่ละฤดูกาลมันแบบแตกต่างไปแน่นอนว่าจะแบบเจอกับ่ความ
ใช่ อืม ใช
happy หรือความเศร้าอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูนะ
สำหรับคลิปหน้านะคะพวกเราจะมาพูดเรื่องอะไรฝากติดตาม Channel YouTube ช่อง workpoint today ค่ะ
ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับทาง Facebook นะครับก็คือ workpoint today Play ครับก็จะเจอพวกเรา2คนได้กับ looks ครับส่วนวันนี้นะก็ขอตัว ลาเพื่อนๆไปก่อนฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไปดูบอล